เออให้เบิ่งดอก
สวัสดีครับ
ไปเห็น
<laughs> วันนี้ก็ออกซื้อของครับ
เอาได้ก็เอาเอาบ่ได้ก็ถอยแล้ว
เออเมียนนี่ครับ เครื่องตัดหญ้าเก่า นี่ครับ ทีวีจอบ้าน
สอง จะบางมีบ่
อืม อืม นี่พลาสติก พลาสติกผุมาแล้วครับ ใช้พลาสติก
มันเกิด
ทางเล็ก
มีหยัง
นี่ นี่หน่อยสิเขาบ่แกะดอกส่วนไรเขาจะแกะอันใหญ่ๆ ทางเล็กก็บ่แกะ อันนี้กระสอบยังนี่
คือพวกนี้
โอ้โหไม่ให้ใกล้บ่ <laughs>
เออยังบ่เอาออกไปมัน
อืม ก็มี มอเตอร์ ครับมอเตอร์ การน้ำร้อน นะครับ อันนี้ซื้อไปแกะก็ไม่มีอะไรครับ อืม นี่สเตนเลสปลอม บานก็ มันเป็นเลส ชุบ อันนี้ก็ซื้อไปแกะขายอันนี้นะ
นี่ก็เอาไปหมดนี่หน่อย
อะไร โอ้สั่งเบิ่งละใส่จะสั่งเจ้ามาสั่งอ่ะ
นี่ไปเรื่อย
สั่งเลย
อันนี้โอเคเลย
อืม
พูดติด
อันนี้เป็นมีเนียมตูดกระทะ นี่ครับ ซื้อแพงก็ไม่คุ้มมันเบา ถ้าหนักๆได้อยู่หนัก
เออกาน้ำร้อนนี่ชั่งกิโลเบิ่งก่อนว่าได้จักโล
เออเดี๋ยวเราสั่งโลกอ่ะ อันนี้มีเนียม ส้มส้มนี่เจ้าแกะแล้ววะ
เดี๋ยวนะ
เออ
โลติดบ่
อืม
อืมเราติด
ติดเลย
เราติดใส่ สั่ง เดี๋ยวสั่งการน้ำหอนมึงก่อนไม่ได้จักโล เป็นพลาสติก
ชั่งเบิ่งอันหนึ่งกันน่ะมันมีจักโล ได้โลเดียวนะ
โลนึง <laughs> เลยแพงกับว่าคุ้ม โลเดียว เสื้อละห้าบาท
สิบสองบาท
ฮะ
บ่ค่อยซื้อสิบสอง
บ่ เจ็ดแปดบาทเด้สิบสองบาทสองบาท
เอาบ่ได้เบิ่งบางนี่ก็ได้
จึงก็บ่ได้
อันนี้โลหยัง
เออ
โลหนาบ่
โลบาง
โล
โลหนาโลบาง
โลนา
ไปให้กัน
อืม
อันละสิบสองบาทก็บ่ได้ บ่ว่ามันโลเดียวนึงพลาสติกก็โลละห้าบาทนึงเนาะ
อืม
ส่วนไรหนักพลาสติก เหล็กก็เป็นเหล็กจัก เป็นเหล็ก เอาละห้าบาท
เด็ดดัง
เอาละห้าบาทได้อยู่บ่ <laughs> การน้ำร้อนนี่
เออเอาแต่สิเฮ็ดละ
เออได้ห้าบาทห้าบาทพอได้อยู่
เด็ด เด็ดดัง
อืม
มีจักอันสองสามอัน ห้าอัน
อืม นี่ กินยำกระทะครับ กระทะ
ไม่เท่าใดล่ะอันโลนาน่ะ
โลนาปะ
อืม
โลนาก็สี่สิบก็สี่สิบ
พอกันบ่
เออ แล้วโลสี่สิบ
โลนาโลบางเด้อใส่นำกัน
เออ
หน่อยก็สิใส่